ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ปรับขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปรับขึ้นไปแล้วก็คือเรื่องของราคาผักครับก็ทำให้ทางด้านพ่อค้าเองนะครับที่ขายผักสดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ออกมาบ่นเหมือนกันว่าพออากาศเย็นอากาศเริ่มหนาวนี่ก็ทำให้ผักนั้นปรับราคาสูงขึ้นเท่าตัวอย่างพริกสดนี่ตอนนี้ไปแล้วครับกิโลกรัมละ100 บาทผักกวางตุ้งก็กิโลกรัมละ130 บาทเพราะว่าอากาศเย็นก็กระทบกับเรื่องของการปลูกทำให้พืชเนี่ยเป็นโรคและก็เสียหายนั่นเองครับ อากาศเย็นก็เริ่มมีผลกระทบต่อเกษตรกรครับก็ทำให้ทางด้านนายศักดาบุญปลูกอายุ 36 ปีเป็นพ่อค้าผักในตลาดสดพิมายเมืองใหม่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่า ช่วงนี้ผักก็เลยปรับราคาขึ้นแทบทุกชนิดนะครับอย่างเช่นพริกสดแล้วก็ผักกวางตุ้งคือพออากาศเริ่มเย็นขึ้นราคาผักสดก็แพงขึ้นอย่างพริกสดปกติขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ70 บาทปรับขึ้นมาแล้วครับเป็นกิโลกรัมละ100 บาท ส่วนผักกวางตุ้งปกติราคากิโลกรัมละ100 บาทตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ130 บาทครับ ขณะเดียวกันผักชนิดอื่นๆอย่างเช่นต้นหอมและผักชีก็ปรับราคาขึ้นด้วยก็ทำให้ประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อผักไปทำอาหารบ่นกันตามๆกันเลยครับว่าราคาผักในช่วงนี้แพงมากครับสำหรับสาเหตุที่ผักสดส่วนใหญ่ปรับราคาขึ้นเพราะว่าเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนผักไม่โตตามที่คาดการบางส่วนก็เน่าตายคาต้นก็มีเหมือนกันครับ
ปีที่แล้วมันถูกนะครับปีนี้มันแพง
แล้วแบบ อ่าครับ
เขาทำได้หน่อยกัน
ราคาแพงแพงเยอะไหมสูงไหม
สูงกับสูงสูงเกือบเท่าตัวเลย
เอาแล้วแบบนี้เรามาแบ่งขายยังไงนะครับ
ใช่ ก็ได้กำไรนิดเดียว
จากตลาดที่โคราชไปดูตลาดสดเทศบาลนครตรังกันหน่อยครับจากการสำรวจราคาพืชผักของทีมข่าวเราก็พบว่าผักทุกชนิดราคาสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะคะน้านี่ราคาพุ่งครับไปอยู่ที่กิโลกรัมละ 80-90 บาทซึ่งโดยภาพรวมผักที่สั่งซื้อมาจากต่างจังหวัดราคาสูงเกือบทั้งหมด โดยนางสุธาพรวันจันทร์แม่ค้าขายผักก็บอกว่าผักที่ปรับราคาขึ้นขณะนี้อย่างเช่นคะน้านี่เขาก็บอกว่าพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องจนอยู่ที่กิโลกรัมละ90 บาทก็ซื้อมาจากจังหวัดราชบุรีนะครับเพราะว่าภาคใต้ไม่มีคะน้าเนื่องจากว่าฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้ปลูกยาก ส่วนมะเขือเทศผลใหญ่จากกิโลกรัมละ40 บาทตอนนี้ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ70 บาท ผักชีขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ200 บาทนะครับก็ปรับขึ้นมาแล้วเหมือนกัน โดยด้านชาวบ้านที่เดินทางมาซื้อผักก็ยอมรับนะครับว่าผักที่มีราคาแพงขึ้นก็ทำให้เขาต้องซื้อลดลงครับ
คะน้าจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วคะ
ขึ้นมาปกติ35 40 50 60 70
อะไรคะน้ามันถึงขึ้นมากขนาดนี้อะคะ
บ้านเราไม่มีของบ้านเราไม่มี
มันเคยขึ้นสูงขนาดนี้ไหม
มีถึง120
ช่วงไหนคะนั้นปีใหม่ ตรุษจีน
ช่วงแล้งไหมอ่ะช่วงแล้ง
ช่วงแรง ช่วงแรงช่วงแรง
ดูแผงผักใหญ่ๆไปแล้วไปดูแผงผักเล็กๆตามตลาดสดนะครับก็พบว่าแต่ละร้านนี่ไม่มีการซื้อคะน้ามาวางขายเป็นเวลานานนับเดือนแล้วนะครับตั้งแต่คะน้าเริ่มมีราคาสูงขึ้นจากกิโลกรัมละ35 บาทจนตอนนี้อย่างที่บอกไป90 บาทแล้วครับก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนไม่กล้าที่ซื้อมาวางขายเพราะว่าราคามันแพงเกินไปครับ
ถึงเดือนหนึ่งได้แล้วมึง
โอ้คะน้าเนี่ยนะ
กันนะแป้งก็เป็นใจเดือนแล้วนุ
แล้วมันขึ้นมาจากต่อใดอะคะ
จากขึ้นจากอย่างเราเจอยอนตุ้งรอยตุ้งรอยเยสิบตุ้งรอยห้าปะเนี่ยซึ่งแหน่งๆมันโดดกันไป305 305กำตกไปโล70นู่นลูก
ทุ่งหนึ่ง ทุ่งหนึ่งกิโลอ่ะ
ซึ่ง 5 โล ไม่เคยสู้วันนี้ไปนานถ้าสู้ก็สู้กับวันต้องร่ำวันแบบนั้นเลยแต่ว่าช่วงแหน่งๆก็มันลงมาเลย
ด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังก็รายงานผลการสำรวจราคาผักในตลาดสดเทศบาลนครตรังเมื่อวานนี้ก็พบว่าคะน้านี่อยู่ที่กิโลกรัมละ 80-90 บาทนะครับส่วนต้นหอมนี่อยู่ที่กิโลกรัมละ 100-150 บาทผักชีนี่โอ้โหราคาเอาเรื่องเหมือนกันคุณผู้ชม
ครับ
อืม
กิโลกรัมละ 150-200 บาท
โอ้โฮ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 35-50 บาทแต่ว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังบอกว่าราคาถือเป็นปกติครับ
ค่ะเราไม่ได้อัปเดตราคาพืชผักมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะพอสภาพอากาศเริ่มปรับเปลี่ยนเนี่ยค่ะก็จะได้เห็นชัดเลยนะคะว่าตอนนี้พืชผักเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหผักกวางตุ้งเนี่ย
ครับ
ครับ
ราคาเท่าๆกับราคาหมู1กิโลกรัมเลยนะคะเนี่ยค่ะบางคนก็บอกนะคะว่าสภาพอากาศมันมีผลจริงๆอย่างเกษตรกรที่ปลูกผักเขาก็บอกว่าได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าอากาศมันเย็นเนี่ย
นั่นน่ะสิ ครับ
มันจะผลผลิตเนี่ยไม่ได้ตามที่คาดหวังเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ใกล้จะถึงช่วงปีใหม่ซึ่งความต้องการในการบริโภคก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับมีวันหยุดยาวก็ต้องติดตามทิศทางราคาของราคาผักกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ ค่ะ